สวัสดีครับผมเคลลี่ครับวันนี้ผมก็อยู่ที่เกมพันหน้านะครับ คุณลุงตุ๊ดนะครับเขียนเข้ามาว่าอยากจะมาท้าฉีกกะลามะพร้าวนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับว่ามันยากหรือง่ายแค่ไหนเนี่ย โอ้เดี๋ยวกัน ลุง อ่ะเชิญครับลุง ทำไมอันนี้มันยากอ่ะอันนี้มันยากกว่าปกติป่ะหรือนี่มันคือปกติแล้ว โอ้ อ๋อมันต้องมีเทคนิคนิดนึงโอ้โหเสียวมากครับลุง มันยากจริงๆนะ ตั้งนานอ่ะก็จะได้ไม่งั้นอะไรในลุงคิดว่าลุงอ่ะจะทำได้กี่กะลาในเวลา1 นาที เคยลองไหม
ประมาณ ที่เห็นนี่แหละครับไม่เกิน
อย่าเพิ่งอย่าโทษทีไม่ใช่ที่เห็นอันนี้ก่อน สมมุติว่าก่อนนะ เอาใหม่นะ
เอาอีกเอา
ลุงคิดว่าลุงจะฉีกได้ กี่กะลาใน1 นาที
ประมาณ8
8เหรอ
ครับ8ชิ้น
8งั้นนะครับคอยติดตามเกมพันหน้าอาทิตย์นี้นะครับดูซิว่าลุงตุ๊ดเนี่ยจะฉีกกะลามะพร้าวได้กี่กะลาในภายใน1 นาทีนะครับ